สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่8ธันวาคมพุทธศักราช2562ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบระมราชินีพระราชทานพระบระมราชาวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยฟ้าทุลอองทุลทีกระบาท วันนี้เวลา19นาฬิกา56นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายชิโร่ซาดกชิมะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยฟอทูลอองทุลีพระบาทกราบปังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่เวลา20นาฬิกา5นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายมเซนมุฮัมมัดีเอกอัครสชทูตสาธรารณรัฐอิสลามอิหร่านประจำประเทศไทยฝ้อทุนอองทุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่เวลา20นาฬิกา20นาทีพระประธานพระบรมราชาวโรกาสให้ นายอูเฟอร์วอฟเฮเชลเอกอัครราชทูตรราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทยเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทกราบปังคมทุลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในโอกาสนี้นางซูซีเอลุฟพระยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทุนลอองทุลีพระบาทด้วย เวลา20น42นาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางแมรี่โจเอแบนโดอารากอนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยฟลอทุนลอองทุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเปลิงศพผลเอกปรมปินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา17นาฬิกา29นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำําเนินรอมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานรเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารีสดริพัฒน์มหาวชรราชธิดาไปพระราชทานเพลิงศพพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษซึ่งถึงแกอ่อสัญญกรรมเนื่องจากระบบหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่26พฤษภาค,คม2562สิริาอายุ99ปี ณเมนหลวงนาพระพรายอิสริยาภรณ์วัดเทพเสดินทราวาสเขตป้อมปราศรูป่ายณที่นั้นสมเด็จพระนิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพรตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรอรับสเสด็จจากนั้นทระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งทอดพระไตรจำนวนสิบไตรพระสงฆ์บางสุกุลเสร็จแล้วทรงหลังทักิโนโทกประสมถวายอนุโมทนาถวายอดีเรเก พลเอกเปรมตินสูรานนท์เกิดเมื่อวันที่26สิงหาคม2463ที่ตำบลบ่อย,อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นบุตรของรองอามาตโทหลวงวินิจทันธกรรมบึ้งตินสูรานนท์และนางวินิจทันธกรรมออดตินสูรานนท์สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาแล้วเข้าศึกษาต่อที่แผนกวิทยาศาสตร์โรงเรียนสวนกุรบวิทยาลายัย จากนั้นผ่านการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่โรงเรียนเทคนิคทหารบกปัจจุบันคือโรงเรียนในร้อยประจวบจอมเกล้าเมื่อปี2481โดยเข้ารับการศึกษาเป็นรุ่นที่5นอกจากนี้ได้เข้าศึกษาเป็นนายทหารฝึกหัดราชการโรงเรียนนายทหารมา้าและอีกหลายสถาบันรวมทั้งวิทยาลัยการทัพบกและวิทยาลัยป้องกันร,ราชอาณาจักรรุ่นที่ 9. เเติมรับราชการเป็นผู้บังคับหมวดประจำกรมรดรเมื่อปี2484 และได้ไปปฏิบัติราชการสนามในสงครามอินโดจีนตลอดจนสงครามโลกครั้งที่สองคนเอกเตรมเคยดํารงตําแหน่งแม่ทัพภาคที่สองผู้บัญชาการทหารบกคนที่22รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก่อนได้รับตาแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่16ของประเทศไทยซึ่งได้ดํารงตําแหน่ง3วาระระหว่างปี2 5 2 3ถึง2531และภายหลังพ้นจากตําแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระบรมราชองคการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดํารงตําแหน่งองคมนตรีพร้อมกับมีพระบรมราชอง์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศยกย่องพลเอกเปรมตินสุลานนท์ไว้ในฐานะรัฐบุรุษซึ่งนับเป็นรัฐบุรุษคนที่สองโดยคนแรกคือนายปรีดีพนมยงต่อมาในปี2541 ได้มีพระบรมราชองคการโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรีจนถึงวันที่13ตุลาคม2559จากนั้นได้ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชาการแทนพระองค์ในรัชาการปัจจุบันตั้งแต่วันที่13ตุลาคมถึงวันที่1ธันวาคม2559และทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีตั้งแต่วันที่2ธันวาคม2559จนถึงวันที่26พฤษภาคม2562 mm hmm. พลเอกเตรมตินสูรานนท์ได้ปฏิบัติงานสนองประเดชพระคุณด้วยความวิทยาอุตสาหะและจงรักภักดีจึงได้รับพระราชทานเครื่งราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณนพร,ราชราชวราภรณ์ซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่มีความเป็นมาตั้งแต่สมัยตุงศรีอยุธยา เป็นเครื่องหมายแห่งความจรงรักภักดีและเป็นบำเหน็จความชอบในราชการแผ่นดินนับเป็นสามัญชนคนที่4ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลนี้จึ่งเป็นปูชนียบุคคลของแผ่นดินที่เป็นแบบอย่างในการทำความดีให้กับสังคมและชนรุ่นหลัง ต่อมาเวลา19นาฬิกา21นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตักกรุณาโปรดกล้าวโปรดระหม่ให้ผลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีรักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพจริงผลเอกเตมตินสุลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษณเมนหลวงหน้าพระปลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเมื่อรถพระประเทียบเทียบที่้เเมนหลวงาพระปลายอิสริยาภรณ์ ผู้แทนพระองค์ขึ้นเมนทอดผ้าไตรสิบไตรพระสงฆ์สิบรูปบังสุกุลเสร็จแล้วผู้แทนพระองค์หยิบทุบเทียนดอกไม้กันกักเจ้าพนักง,งานพระราชพิธีจุดจำนวนพระราชทานเพลิงเมื่อเจ้าหน้าที่เผาศพเสร็จผู้แทนพระองค์ขึ้นเมนทอดผ้าไตรสามไตรครั้งละหนึ่งไตรประสงค์สามรูปบังสุกุล และว,วันพรุ่งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกร,ร,ดกระหม่อมให้ผลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีรักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบาเพ็ญพระราชก,กุศลเก็บอัฐิณเมนหลวงหน้าพระพลายอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสอันหนึ่งเมื่อเวลา1 0 2นาฬิกา25นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทักกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุดยุทธจุลานนท์องคมนตรีรักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลออกเมนพลเอกเตมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษณัประท,ที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสก,การบูชาพระรัตนตรัยพระราชาคณะให้ศีลพระสงฆ์สิบรูปที่สวดพระพุทธมนต์ตะวันก่อนถวายพ่อนพระจบแล้วผู้แทนพระองค์ประเคนสำรับพัตนาหารแด่ผู้เป็นประธานสงฆ์สำรับพัตนาหารนอกนั้นให้กรารจชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนตามลำด,ำๆๆดับเมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานขันเสร็จผู้แทนพระองค์ถวายจตุปปัตย์ไตยธรรมแล้วกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาและถวายอดีอเรก จากนั้นเวลา13นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตักุณาโปรดเกลา้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุดยุธธจุลานนท์องคมนตรีรักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการเชิญกศพพลเอกเตรยตินสุลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษจากพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิษดุสิตวนารามไปพระราชทานเพลิงศพณเมรุหลวงหน้าพรรพลาอิสริยาพร์วัดเทพศิรินทราวาส เมื่อผู้แทนพระองค์ถึงอย่างพระที่นั่งทรงธรรมพระสงฆ์สิบรูปสวดมาติกาจบแล้วเจ้าพนักงานภูษามาลาลาดภูษาโยงผู้แทนพระองค์ทอดผ้าไตรพระสงฆ์สิบรูปบังสุกุลกรวดน้ำผู้แทนพระองค์กราบที่หน้าเครื่องนมัสการและที่หน้าโกรธศพต่อจากนั้นเจ้าพนักงานเชิญโกรธศพพลเอกเปรมปินสูรานนท์ประธานองค์มนตรีและรัฐบุรุษไปยังเมนหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสไปตามถนนสีอยุทยา เลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินนอกเมื่อถึงสะพานมรควานเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกรุงกรเกษมผ่านหน้าโรงเรียนเทพศรินทราวาสถึงแยกนพวงศ์แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนหลวงและเลี้ยวขวาไปยังเมนหลวงหน้าพระปราสรียาภรวัดเทพศรินทราวาสเมื่อถึงเมนหลวงหน้าพระปราสรียาภรได้เวียนรอบเมนสามรอบเสร็จแล้วตำรวจหลวงเชิญกดศพตั้งบนจิตตาทานเมนหลวงหน้าพระปราสรียาภร ผู้แทนพระองค์ทอดผ้าไตรสมเด็จพระมหาวีรวงศ์วัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามบางสุกุลประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุลาพรวัลัยลักอัคราจุกมารีกรมพระศรีสว่งวางควัตวราตยราชนารีจะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่9ถึงวันที่25ธันวาคมพุทธศักราช2562 ในการเสด็จเยือนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรคิยราชนารีจะทรงลงพระนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเกี่ยวกับโครงการต่อเนื่องด้านการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับมหาวิทยายลัยชิบะณนะมหาวิทยายลัยชิบะตามคำกราบทูลเชิญของมหาวิทยายลัยดังกล่าว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวัยล,ลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควััรวรคดีราชนารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG676 จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่9ธันวาคมพุทธศักราช2562เวลา8นาฬิกาและจะเสด็จก,กลับโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG677 ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพุทธที่25ธันวาคมพุทธศักราช2562เวลา22นาิก30นาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง5ธันวาคมพุทธศักราช2562สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวดีนารีรัตนราชกัญญาส่งร่วมพิธีปิดการแข่งขันขีมา้ารายการ f e i Asian Championship p a t 2019 วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันวรีนารีรานราชกัญญาสเสด็จไปยังสนามไทยโปโลแอนอีควสเรี่ยนคลับพัทยาอําเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีทรงตรวจเครื่องกระโดดและระยะในสนามร่วมกับนักกีฬาขี่ม้าที่ลงแข่งขันรายการ F.E.I. Asian Champion s h i p พัทยา2019ประเภทกระโดดข้ามเครื่องกิดขวางหรือจัมปิ้งประเภทบุคคลรอบทิงชนะเลิศโดยมีความสูง1เมตร50เซนติเมตรเป็นความสูงที่สูงที่สุด ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยโอกาสนี้ทออประเนตรการแข่งขันซึ่งมีผู้เข้ารอบ12คนจาก7ประเทศพร้อมกันนี้ได้พระราชทานรางวัลและถ่ายประรูปร่วมกับผู้ชนะเลิศซึ่งเหรียญทองได้แก่นักกีฬาจากประเทศญี่ปุ่นเหรียญเงินและเหรียญทองแดงจากจีนไทยเปจากนั้นส่งร่วมพิธีปิดการแข่งขันขี่ม้ารายการ FEI Asian c h a m p i o n s h i p พัทยา2019ซึ่งจกดขึ้นเป็นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชีย โดยสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยได้รับการอนุมัติจากสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติหรือ FEI ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่1ถึงวันที่8ธันวาคม2562โดยมีนักกีฬาจาก13ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันโดยมีการแข่งขันประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางหรือจัมปิง้งประเภทศิลปะการบังคับม้าหรือเดซาดและประเภทอีเวนติ้ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันวรีนารีรัตนสกัญญาทรงลงแข่งขันศิลปะการบังคับมา้าทั้งประเภททีมและประเภทบุคคลโดยประเภททีมทรงนำนักกีฬาขีมา้าคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยสำเร็จและประเภทบุคคลทรงทำคะแนนรวมได้65.500ซึ่งถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดส่วนพระองค์ พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จแทนพระองค์ไปทรงยกช่อฟ้าอุโบสถวัดพระธาตุบางพวนจังหวัดนนงบทรวันนี้เวลา15นาฬิกา52นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุร โอกาสนี้ทรงวางพงมาลัยและทรงจุดทุกเทียนงเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบระมสา,ารีริกธาตุณนะพระเจดีย์พระธาตุบางพวรจากนั้นทรงยกช่อฟ้าอุโบสถซึ่งทางวัดร่วมกับพุทธศัสนิกชนผู้มีษษษษษจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ประกอบสังธกรรมของพระสงฆ์ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี2559 วัดพระาธาตุบางพวนเป็นวัดเก่าแก่สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายคณนิฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปี2200หลังจากมีการสร้างพระเจดีย์พระาธาตุบางพลนโดยตามตำนานเชื่อว่ามีพระอรหันต์3องค์ร่วมด้วยกุมารเมืองต่างๆเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนแถบนี้และได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าส่วนที่เป็นหัวเน่ามาประดิษฐานที่ภูหลวงเรียกว่าพระาธาตุบางพวน เมื่อพระเจ้ากรุงเวียงจันทร์และหมื่นกลางโฮงทราบเรื่องจึงร่วมกันสร้างพระเจดีย์พระธาตุบังพวนเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุดังกล่าวต่อมาในสมัยพระเจ้าชายชษฐธาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้างหลังจากทรงย้ายราชธานีจากหลวงพระบางมายังนครหลวงเวียงจันทร์ได้มีพระราชศรัทธาให้ก่อบพระเจดีย์ใหญ่ครอบพระเจดีย์พระธาตุบางพวนจากนั้นวัดถูกทิ้งร้าง จนกระทั่งปี2492พระครูเจติยานุรักษ์ได้บุรณะวัดขึ้นใหม่จนเป็นที่เคารพศรัทธาแก่คนทั่วไปได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี2559ปัจจุบันพระครูภาวนาเจติยาพิบาลเจ้าคณะตำบลพระทาตุบางพวรเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิสุสามเณร48รูป คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวราวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมมือสุทธานารีนาศด,ด้วยสำนึกในพระกรุณาธที่คุณวันนี้ที่อาคารภูมิิริมังคลานุสรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาิไทยผู้แทนกิ่งกาชาิอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชกลุ่มผู้สูงอายุอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลากลุ่มผู้สูงอายุอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา คณะเทศบาลตำบลบ้านเหรียงจังหวัดสงขลาและประชาชนทั่วไปนำตะกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมวลีกรมมือสุทธนารีนาศพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพนลานามยแข็งแรงทั้งนี้ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาที่คุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานปัะการเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา ถึง16นาฬิกา30นาทีทุกวันจบข่าวในพระราชสำนักแล้วค่ะค่ำนี้คุณธนาสอนอมาตยกุลและดิฉันเป็นจมาลันทิพย์ขันทองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ